เรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในวงการบันเทิงของเรา แต่ว่าเราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นกรณีที่ยังคงตามหาและตามสืบเมื่อเพจดังปล่อยคำใบ้ค่ะ เมืองมึงตามส่องนักร้องพิธีกร ท่านหนึ่งกับผัวให้หน่อยสิ ช่วงนี้มีความหวานเงียบผิดปกติแฮะ ต่อมาชาวเน็ตจับตาไอจีฝ่ายหญิงก็ไม่มีภาพคู่สามีเหลือให้เห็นเลย ส่วนฝ่ายชายก็ไร้รูปคู่นานแล้วนะ เหลือแต่ภาพครอบครัว หลายคนโยงไปที่นิหน่า สุฐิตาค่ะ กับคุณสามีแบงค์พัชระทำเอาชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์สอบถามกันในไอจีสาวนิน่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเยอะแยะมากมายค่ะ ล่าสุดค่ะ ทีมห้องข่าวบันเทิงได้ติดต่อไปยังผู้จัดการของน้องนิน่าถึงกระแสข่าวดังกล่าวได้รับคำตอบมาว่าตอนนี้นิน่ายังไม่พร้อมจะตอบคำถามใดๆ โดยเบื้องต้นทางผู้จัดการดูแลแค่ในส่วนของงาน ส่วนเรื่องส่วนตัวคงต้องให้เขามาตอบเอง และเมื่อถามไปเรื่องราวของสภาพจิตใจของนิน่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ได้คำตอบกลับมาว่าก็ปกติดี มีความสุข ขณะที่นิหน่า สุฐิตาได้เปิดเผยกับสื่อหนึ่งว่าได้ยินข่าวเหมือนกัน แต่ไม่พร้อมจะพูด หรือแสดงความคิดเห็นในเวลานี้ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องรอฟังจากปากสาวนิน่าว่าจะดีที่สุดเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นข่าวลือ หรือมันเป็นเรื่องจริง หรือยังไงรอสิคะ สาธุขอให้เป็นข่าวลือค่ะ